วันนี้เราจะมาเรียน ก ไก่ ถึงฮอนกฮูกนะ ครับ นี่ตัวอะไรครับ Kor ไก่ ตัวอะไรขอไข่ ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอเชอ ยอหญิง ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันตอประตักหุนหันทอฐานเข้ามาลอง ทอนองมุนโทหน้าค่ะทอผู้เท่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ตอเต่าหลังตุงขอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมขอพึ่งทำรังฝอฝาทนทานพอพานวางรักฟอฟันสะอาดจะพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปรอลิงตายรัก วอแหวนลงยา
ครู
สอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง
ดีดีดีครับ
หอหีบใส่ผ้าดาวจุฬาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกกระโต พูดไวอ่ะ
เก่งมากเลย ฮะ อ้าวแล้วครูเป็นอะไรเนี่ย
แล้ว วิชาวิชาต่อ ต่อไปจะให้นักเรียน อ่านฮอนกฮูกไปถึง Kor ไก่นะคะ ทำได้ไหมครับทำได้ครับรับทราบ ต่อไปฮอเดคู่ออ่าง รอจุฬา ลอลิง
อ่า
เดออ่าง สอเสือ
อ่าเว้นวรรคให้น้องหน่อย
สอฤาษี สอสารา วอแหวนลอลิง รอเรือ ยอยักษ์
ชี้ที่ตรงๆอ่า
มอม้า รอเรือ
ชี้ชี้ช้าๆชี้ไม่ต้องยังไม่ต้องเคาะ
ฟอฟัน นอหนู ทอทงทอทหาร ทอถุง ตอเต่า อนุดอเด็กต้องนิมนต์